จากกระแสคลิปความน่ารักแสนซนของน้องหมูเด้ง ที่ทำเอาหลายคนที่ได้ชม ถูกตกเข้าด้อมหมูเด้งกันรัวๆ เพราะด้วยภาพลักษณ์ที่ปุ๊กปิ๊กผิวลื่นเต่งตึงไปทั้งตัว และด้วยอุปนิสัยชอบวิ่งดุกดิกตามประสาฮิปโปเด็ก ที่ต้องขอบอกเลยว่าเด้งสมชื่อจริงๆ ก็ทำเอาผู้ที่ได้พบเห็นใจบางไปตามๆกันเลยทีเดียว จนทำให้น้องหมูเด้งมีแฟนคลับแห่มารอชมความน่ารักจนแน่นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทุกวัน สำหรับน้องหมูเด้งเป็นลูกฮิปโปแคระเพศเมียอายุ สอง เดือนนิดๆ เกิดจากแม่ชื่อโจนาอายุ ยี่สิบห้า ปี และพ่อชื่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี น้องหมูเด้งเกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา และยังเป็นน้องของพี่หมูตุ๋นฮิปโปซุปตาของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยน้องเป็นลูกตัวที่เจ็ดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจากพ่อแม่คู่นี้นั่นเอง ในช่วงแรกที่หมูเด้งเกิดมา ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้มีการเปิดโหวตให้ประชาชนได้ช่วยกันตั้งชื่อให้ลูกฮิปโปแคระตัวนี้ โดยมีชื่อให้เลือกทั้งหมด สาม ชื่อ คือ หมูเด้ง หมูแดง และหมูสับ ซึ่งชื่อของหมูเด้งก็ได้รับการโหวตมากที่สุดนั่นเอง ด้วยความฟีเวอร์ของน้องหมูเด้ง ก็ทำให้เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ทางเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งก็ได้โพสต์ภาพเตรียมทำกางเกงน้องหมูเด้งออกมาจำหน่าย ซึ่งชาวเน็ตก็ให้ความสนใจกับความน่ารักของกางเกงน้องหมูเด้งกันเป็นจำนวนมาก พร้อมคอมเมนต์เตรียมกดจองกันเพียบ และล่าสุดเหล่าแฟนคลับชาวต่างชาติของน้องหมูเด้งก็ได้มีการสร้างด้อมหมูเด้งกันแล้ว ส่วนในโลกโซเชียลมีเดียของจีนก็มีการนำภาพของน้องหมูเด้งมาทำเป็นมีมน่ารักชวนยิ้มมากมายอีกด้วย หากใครอยากไปชมความน่ารักของน้องหมูเด้งแบบใกล้ชิดเห็นตัวดึ๋งๆ สามารถไปได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น โดยกิจวัตรประจำวันของน้องหมูเด้ง น้องจะตื่นเช้ามาโชว์บ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงที่โดนอาบน้ำในช่วง เก้าโมงเช้า จะเด้งเป็นพิเศษ แต่หลังจากนั้นแล้วแล้วแต่อารมณ์น้อง ส่วนเวลาที่น้องจะนอนในน้ำก็คือช่วง สิบโมงถึงเที่ยงนั่นเอง และอยากจะขอความร่วมมือทุกคน หากไปดูน้องที่สวนสัตว์ ก็อาจจะมีบางช่วงที่น้องงีบพักผ่อนเพราะยังเป็นฮิปโปเด็กอยู่ อย่างล่าสุดที่มีคลิปของนักท่องเที่ยวถ่ายติดขณะที่น้องหมูเด้งงีบหลับ แต่มีคนมือบอนเทน้ำราดใส่ตัวน้องเพื่อปลุกให้ตื่น จนน้องสะดุ้งโหยง ก็ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเอาเสียเลย หรือหากใครอยากชมความเด้งดึงของน้องหมูเด้งแบบออนไลน์ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook เพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊ง หรือทางเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันได้เช่นกัน